สวัสดีเราสหายทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่เกม FC Mobile กันอีกเช่นเคยในวันนี้ก็มีอัปเดตใหม่เข้ามา เท่าที่เห็นนี่ก็มีกิจกรรมใหม่มาแล้วก็มีเสียงพากย์ไทยมาด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตการตั้งค่าเสียงพากย์ไทยแล้วสำหรับคนที่กดข้ามคำแนะนำไปไม่ได้โหลดเสียงพากย์ไทยเดี๋ยวก็ไปลองทำตามดูแล้วกันนะก็ต้องโหลดก่อนนะครับถ้าไม่โหลดจะเปิดใช้เสียงพากย์ไทยไม่ได้ให้ท่านผู้ชมเข้าไปที่รูปเฟืองทางมุมบนขวาได้เลยเดี๋ยวผมจะเอาลูกศรชี้เอาไว้ให้ หลังจากที่เรากดเข้ามาแล้วนะครับเข้ามาที่เมนูเสียงพากย์และเอฟเฟกต์เลยจากนั้นก็กดเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาดาวน์โหลดเสียงพากย์ไทยเลย จะอยู่ข้างล่างๆหน่อยนะครับเมื่อเราโหลดเรียบร้อยแล้วเราก็อย่าลืมกดเปิดด้วยนะตอนแรกมันจะปิดอยู่นะครับเราก็กดเปิดไปด้วยเพียงเท่านี้ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเสียงพากย์ไทยในเกมต่อมาจะเป็นการตั้งค่านะครับก็ให้ท่านผู้ชมเข้าไปที่รูปเฟืองเหมือนเดิมนั่นแหละครับเมื่อท่านผู้ชมกดเข้ามาแล้วนะครับเข้ามาที่คำว่าเสียงนะเมนูเสียงกดตรงรูปดินสอได้เลยแล้วหลังจากนั้นนะครับให้ท่านผู้ชมลดเอฟเฟกต์เสียงต่างๆออกมาใช้สักประมาณ50อันนี้ก็ลองดูก่อนแล้วกันนะครับ ว่าลำโพงมือถือของท่านผู้ชมเนี่ยดังประมาณไหนลดประมาณ50แล้วเสียงมันดีขึ้นหรือเปล่าชัดขึ้นหรือเปล่าเสียงพากย์ชัดขึ้นหรือเปล่าหรือใครใส่หูฟังเล่นก็ต้องลองปรับกันดูอีกทีนึงนะครับอย่างเครื่องของผมเนี่ยลดเหลือประมาณ50เนี่ยก็จะดีขึ้นเลยนะครับเสียงพากย์ชัดเจนขึ้นคือตอนแรกเนี่ย เสียงมันเต็มร้อยหมดเลยใช่ไหมเวลาเสียงพากย์ไทยที่เราโหลดมาแล้วเราเปิดไปเล่นไปด้วยเนี่ยมันจะมีเสียงเชียร์เพิ่มขึ้นมาแบบดังทำให้เราฟังเสียงพากย์ไม่ชัดนะครับหรือบางทีตอนที่เรายิงเข้าอะไรเงี้ยมีผู้ประกาศประกาศรายชื่อนักเตะอะไรพวกนี้นะครับก็จะดังเทียบเท่ากับเสียงพากย์ไทยเลยมันก็จะทำให้ดูเหมือนว่าเสียงพากย์ไทยไม่ชัดจริงๆแล้วเสียงพากย์ไทยเสียงพากย์มาดีแล้วนะครับเพียงแต่ว่าเสียงอื่นๆอ่ะมันดังเท่าๆกันมันทำให้แทรกไปแล้วเราอาจจะได้ยินแบบไม่ชัดนั่นเองนะครับตรงนี้ในส่วนของตรงนี้ท่านผู้ชมก็มาปรับเลือกลดเอาแต่จะมีอยู่อันนึงนะครับให้เราเพิ่มเต็มร้อยไปเลยนั่นก็คือคำว่าคำบรรยายนั่นเองนะครับนั่นก็คือเสียงพากย์นั่นเองเพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมก็จะเล่นเกม FC Mobile แบบฟินๆด้วยเสียงพากย์ไทยที่ชัดเจนแจ่มแจ้งแจ่มแจ๋วกันเลยเดี๋ยวเราไปดูกันสักแมตช์หนึ่งกันแล้วกันนะครับว่ามันเป็นยังไง
ส่งเสียงนี้ไปถึงแฟนบอลทั่วโลกครับ วันนี้เรากำลังจะได้ดูเกมสุดพิเศษสุดๆเลยครับ ในซีรีส์ Best of Three ครับ ทีมไหนชนะก่อน 2 เกมชนะซีรีส์นี้ไปเลย สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เกมการแข่งขันในวันนี้ครับ วันนี้อยู่กับผมธีริศบันหนองสาและคุณสรุตวิทูวินิตครับ บรรยากาศนั้นคึกคักมาตั้งแต่หัววันเลยนะครับ และแฟนๆก็ตั้งหน้าตั้งตารอคอยสุดๆที่จะได้ดูเกมนี้ครับ วันนี้เราจะได้ดูเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเกมที่จะเล่นกับลิเวอร์พูลครับ
โอ้ตื่นเต้นครับวันนี้ครับการเจอกันของทั้งสองทีมนี่แฟนๆรอคอยคู่นี้เป็นอย่างมากนะครับ จะจบยังไงครับ เดี๋ยวรู้กันครับ
เคลียร์บอลออกมาได้ปลอดภัยเลยครับ โอกาสนำมาแล้ว โอ้โหลูกนี้เซฟได้ดีครับ เตะมุมอีกครั้งหนึ่งเทค2ครับ เล่นสั้นครับ อามัดเดียโล อามัดได้บอลบรูโน่ เฟร์นันด์ส เคลียร์บอลพ้นโซนอันตรายครับ นูโน่ เมนเดส เอกิติเก้ได้บอล แนวรับทำได้ดีเลยนะครับ แมนยูไนเต็ดได้บอลไปครับ เบรนเอมเบโม เชสโก โอ้ลูกนี้ใช้ได้เลยครับเอาบอลกลับมาครองได้แล้วครับ เอาแล้วครับเข้าประตูไปแล้วครับคุณผู้ชม มาแล้วครับประตูแรกของเกม
เรากลับมาดูช็อตนี้กันอีกครั้งนึงครับดูครับจังหวะที่เปิดบอลเข้ามาครับ
Goal for Manchester United, number 8, Bruno
ไม่มีใครประกบเลยครับตรงนั้นแล้วก็โหม่งเข้าไปอย่างสวยงามครับลูกนี้ครับโอ้โหผู้รักษาประตูที่หมดสิทธิ์เลยครับยอดเยี่ยมครับ
Fernandes.
ฮูโก เอกิติเก จอร์จี้ฮาจี กริสมันได้บอล ดานิมุนยอส จอร์จี้ฮาจีได้บอล อามัด มาเตอุสคุนยา สกัดบอลพ้นโซนอันตรายครับ
The referee has indicated there will be a minimum of 1 minute of added time.
ทดเวลา 1 นาที หมด 45 นาทีแรกครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาชมเกมกันต่อครับ ลุยกันต่อในช่วงครึ่งหลังครับดูว่าลิเวอร์พูลนั้นจะพลิกเกมได้หรือเปล่าครับคุณผู้ชม บรัสมาตุยดี ดินาตาเร่ บอลอยู่ที่อามัดยาโล บอลลูกนี้ยังอันตรายอยู่ครับ ลูกนี้เซฟได้สวยเลยครับโอ้โห ได้ประตูครับคุณผู้ชมครับโอ้โหตอนแรกนึกว่าจะไม่ได้ซะแล้วนะครับสุดท้ายยังเป็นประตูอยู่ดีครับ
เรากลับมาดูภาพช้ากันอีกครั้งหนึ่งครับเนี่ยครับจังหวะแรกเซฟดีแล้วนะครับผู้รักษาประตูครับแต่โชคร้ายครับโอ้ตรงนั้นมีตัวซ้ำอยู่พอดีครับเสียประตูไปครับ
Goal for Manchester United, number 19.
เอกิติเก จอร์จี้ฮาจี เข้าสู่ครึ่งชั่วโมงสุดท้ายของเกมแล้วครับ ลิเวอร์พูลเสียบอลเลยครับ อามัดเดียโล ลิเวอร์พูลได้บอลไป จอร์จี้ฮาจี เดลิก คอปปี้เมนู โอ้โหแย่งบอลมาได้แล้วครับ โอ้โหต้องบอกว่ายิงไกลเต็มแรงลูกนี้มันหลุดออกไปแบบไม่ได้หวังลุ้นอะไรเลยครับ แมนยูไนเต็ดเขาเปลี่ยนตัวครับ มัสราอุย แฮร์รี่แม็กควาย อามัดได้บอล โจชัวเซิร์กซี่ เข้าสู่ช่วง10 นาทีสุดท้ายครับ เสียการครองบอลไปซะแล้วครับ สเตฟานเดอฟราย มาตุยดี อองตวนกริสมัน มาตุยดีได้บอล ดินาตาเล่ มาลูกนี้ดักบอลได้ครับ เอาละครับได้จะยิงไหมลูกนี้ ได้ประตูครับคุณผู้ชมไปกันใหญ่ครับตอนนี้โอกาสชนะสูงมากครับ
เนี่ยครับจาก ตำแหน่งที่ยืนครับยืนได้ดีมากนะครับจังหวะนี้ครับแล้วก็ทำประตูได้เลยครับ
Goal for Manchester United, number 10.
ลิเวอร์พูลขอเปลี่ยนตัวครับ จบเกมลิเวอร์พูลเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ในเกมนี้ครับ
โอ้โห ใช่ครับอาจจะดูเหมือนผิดฟอร์มไป
After the game, the FC supporters will find their bus parked right where you left it.
เลยนะครับวันนี้ครับ แม่แล้ว ก็มาแพ้ด้วยผลต่างประตูเกิน1ประตูแบบนี้ด้วยครับโอ้ถือว่าเหนื่อยเลยครับก็ต้องน่าตำหนิเลยครับทั้งแนวรับแล้วก็แดนกลางด้วยนะครับ วันนี้คงต้องยอมรับความจริงครับพ่ายแพ้ไป